วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 13 กันยายน 2566 ใครที่ยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วยนะคะ คือเมื่อวานเนี้ยย้อนไปเมื่อวานนิดนึง คือนุ้ไม่ได้หัวเสียนะ แต่ว่านุ้พูดให้ฟังถึงความเป็นจริงว่าคำว่าเงินฟรีอ่ะมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณอยากได้เงินเยอะๆ ถ้าคุณอยากรวยคุณก็ต้องทำเอง เพราะว่ามันไม่มีใครหาเงินได้แล้วเอามาแจกจนตัวเองลำบากหรอกค่ะ เพราะว่าหนูก็พูดตามตรงว่ามันก็มีปากมีท้องมีภาระที่ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน หาได้วันละ100เอามาแจกวันละ100มันก็ไม่ไหวถูกไหมและอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้มีรายได้ทุกวัน ถ้า ถ้า <laughs> อยากรวยต้องทำเองนะ อันนี้ก็ตามนี้นะคะ ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็แจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม ใครที่ยังแอดไม่เป็น ใครที่ยังไม่รู้วิธีการรับก็ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ ส่วนเวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ หรือเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 22:05 น.โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ แจกทุกวัน ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปได้ ส่วนใครที่อยากได้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมก็ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ หน้าโปรไฟล์จะมีวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ นี่เราก็มาดูตอนนี้ อันไหนที่เราสามารถทำได้เราก็กดสมัครเอานะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ